หนาวมาก พูดไม่ออกเลยครับ
ยืนปกติไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าได้ขับรถนี่โอ้โห เหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือ
อากาศเย็น
ไม่ใช่ลมปกติเนาะปะทะ ลมเย็นนะคะเย็นแบบเย็นมาก
ครับ
มีโก้ปั่นมาหน่อยนะจ๊ะ
หนาวมากจนไม่รู้จะ <laughs> พูดอะไร
พูดอะไร ไม่รู้จะทำเช่นไร
<laughs> อุ้ยลม
ใช่ค่ะลมแต่ละทีนี่โอ้แม่เจ้า
ว่าแล้วเดี๋ยวผมหาโทรศัพท์มาเช็คอุณหภูมิก่อนนะครับ ว่าเท่าไหร่วันนี้
ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ หนาวขนาดไหนก็แบบทานปั่นได้เลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ
เหนือกว่าแม่ค้าก็ลูกค้านี่แหละนะครับ <laughs> หาเมนูปั่น
แล้วก็ขอบคุณคนดูที่นอนดูฟินๆอยู่ที่บ้านนะคะ ห่มผ้าดูเนาะ อากาศหนาวๆห่มผ้าดูสักหน่อย
สะออนลูกค้าพี่อ้อยจริงๆนะ โอ้โหหนาวนี่ก็สู้ไหวนะครับ
ฟินเอ้ยปั่นด้วยนะคะ
กินปั่นด้วยใช่ไหม
กินปั่นด้วย ที่สุดเลยคือกินปั่นด้วยเนี่ยแหละ
ลมมาแต่ละทีนี่สะบั้นเลยนะครับ ลมหนาว หนาวเย็นนะพี่อ้อย
ตามจริงอยากห่มผ้าทำขายแล้วนะตอนนี้ แต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวอีกชั้นหนึ่งอ่ะ เมื่อวานที่พี่อ้อยใส่มันอึดอัดเนาะ มันต้องอย่างนี้
ครับ
มันถึงจะ
สบายตัวใช่ไหม
ถนัดใช่ เมื่อวานนี้ทำอะไรก็อึดอัด
อ่า
อุ่นก็จริงนะคะ แต่ปฏิบัติการยากมาก
มาแล้วนะครับ ร้านพี่อ้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe' หนาวจนปากสั่นหมดละ สวัสดีนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้พี่อ้อยมี item ใหม่อีกแล้ว เครื่องร้อน มาม่าโจ๊กครับนะครับ นี่ ให้รู้ไปเลยนะเนี่ยว่ามี เมนูร้อนด้วยนะ สวัสดีนะครับพี่อ้อยหนาวไหม
ค่ะเย็นค่ะเย็นเหมือนเดิม
หนาวมาก เดี๋ยวผมเปิดดูอุณหภูมิให้ดูก่อนนะครับ เสียงอาจจะแมบๆหน่อยนะครับตอนนี้
จากดังแม่ จากดัง
<laughs> ไม่ใช่ เนื่องจากอากาศหนาวเกิน โอ้โห พี่อ้อย
11องศา สบาย
11องศา โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ดูแล้วดูอีกนะครับ 11องศา
จริงหรือเปล่าใช่ไหม
โอ้โห ป๊าด อย่างที่ข่าวสรยุทธ์ว่าเลยพี่อ้อย ว่าอาทิตย์นี้อุณหภูมิจะลดลงไปอีกนะครับ อาทิตย์ตะกี้ 13 วันนี้ลดลง2 เป็น 11 โอ้โห หนาวจะแย่ สวัสดีนะครับทุกคนครับ อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe' เดี๋ยวเรามาดูพี่อ้อยทำ ออเดอร์ให้ลูกค้ากันนะครับ ว่าพี่อ้อยจะได้เมนูไหนบ้างนะครับ เห็นพี่อ้อย บอกว่าอะไรนะช่วงนี้ แก้วขนาดไหนพี่อ้อยหมด
16ออน
16 ออน เนี่ยออเดอร์พี่อ้อยนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ 16 ออนนี้ใส่อะไรพี่อ้อยใส่น่าจะเป็นกาแฟสดเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะครับ ชาเขียว อุ้ยหนาว <laughs> หนาว สะบั้นเลย ปกติจะไม่ใส่ฮู้ด คลุมหัวไว้นะครับ วันนี้ต้องใส่ เสื้อฮู้ดคลุมหัวไว้ด้วยหนาวจริง ผมว่าที่สำคัญเลยต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ แม้ว่า อากาศจะหนาวๆนะครับ ก็ยังมีออเดอร์ให้พี่อ้อยได้ทำอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ลาเต้อาร์ตไว้นี่พี่อ้อย
อาร์ตอะไรดี
<laughs> เป็นรูปอะไรดีเนี่ยพี่อ้อย
อาร์ติสนะคะไม่ คนดูไม่ค่อยเข้าใจหรอก
เพราะว่าตีดมาก
มันตีดมาก มันตีดลึกเลย
โอ้ยหนาว
มะนาวโซดา
แดงด้วยไหมแม่
แมน โอ้ย เอา
อันนี้แบบสั่งแบบเข้าใจกันเลยนะครับ
นี่เงินบ่ล่ะ
ค่ะ
40ไหมพี่อ้อย
35
เกลียดตับเลยว่ะ
35 35 ทอน 5 บาทเลย
เงินดี
เดี๋ยวคุณแม่ให้ตังค์มา40 บาท หนาวแห้งมาแม่ หนาวคักในมือนี่
ไอ้ไข่ตุนวาย่า ยังกลับมาจากขั้วโลกเหนือเลยนะพัน
<laughs> หนาวหนาวครับวันนี้หนาวอีหลีครับ
อันนั้นกางเกงเห็นไหม ว่าหอดมองนี่แล้วมันเย็นมันบ่ นี่แม่อัน
แม่เบิ่งอุณหภูมิ
เว้ย
11 องศา
เมื่อวานเท่าไหร่10บ่
มื้อวานประมาณนั้นล่ะครับ13แหน่12แหน่แต่ว่ามื้อนี้หนาวหนาวสุด
นี่แม่นี่แม่
ได้ใส่รองเท้าเลยบ่ครับ
อัน เออบ่ไอ้ด้านแม่ มันกางเกงมันบ่ฮ้อนมันบ่มันหนาวมันบ่
ครับ
มันบ่ขึ้นมามันหนาวหม่องที่บ่มีไอ้ถุงเท้า
บ่มีหม้องคลุม
เออ เย็นอยู่จ้อยจ้อยอยู่ บัดนี้อันถุงเท้านักเรียนค่อยตุนมันแน่นมันสีกาแฟแล้วแม่แล้วมาใส่ คนน่ะ
สีกาแฟนี่คือ
ซักอยู่
ซักแล้วมันบ่ออกมันฝังลึกคราบ
ซักไม่ออก
ซักแล้วมัน
ฝังลึก
ถ้าฟังเลย
บ่ออก
อื้อหือน้ำแดงมะนาวโซดา
สุด
ขนาดหนาวเลยเนี่ยคือบ่เฮ็ดน้ำแดงมะนาวโซดา
สีส้ม
ร้อนนะลูก
มันโมมี
<laughs>
<laughs> แม่ <laughs> เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
นี่เพิ่งเคยได้ยินจากแม่เลยนะ
ความมันความ
น้ำแดงมะนาวโซดา
เออ
แดงมะนาวร้อนอาจสิได้อยู่แต่ว่าคันโซดาเข้าไปนำนี่เฮ็ดจังไดก็บ่ได้
เออ แดงมะเอาแดงมะนาวร้อน แดงมะนาวร้อนโซดา
จอดจังซี่บ่ปานใดเนาะแม่เนาะแต่คันขี่รถท่อรถนี่โอ้ย
อืม
หงายหลังเลย ว่ามื้อเช้าอ้อยขี่ไปส่งลูกค้าไง
มึงแน่มีการ หนาวเลยมีการสั่งเย็นกิน
<laughs>
ความอยากเนาะ
เห็นไหม อย่างที่ผมว่าเลยไหมพี่อ้อยหนาวยังไงก็ต้องแบบขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ที่มีออเดอร์ให้พี่อ้อยได้ทำเรื่อยๆนะครับ คุณแม่ยังบ่นหนาวเลย
หนาวแต่ก็อยากกิน แล้วก็ขอบคุณคนดูมากๆนะคะที่แบบหนาวขนาดไหนก็ยังดูร้านพี่อ้อยฟินๆอยู่เนาะ
ครับ ขอบคุณด้วยเนาะที่สำคัญเลยก็คือผู้รับชมนะครับทุกท่านเลยนะครับ หนาวจริงๆวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวร้านโจ๊กน่าจะขายดี
อืม อืมพี่อ้อย ร้านก๋วยเตี๋ยวปิดนะพี่อ้อยจำได้
โต๊ะปั่น
เมื่อเช้าอ่ะผมไป ส่งกาแฟให้พี่อ้อย ร้านปิด
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งไว้อยู่ไว้กินกระเดาถั่วเราครับ
หนาวไม่ไหวป่ะเขาเรียก
ไม่ไหว
เอาพริกแห้งหอมแดงกระเทียมมากนะครับมาบริการหอดหน้าบ้านหน้าซอยไปแล้วนะครับเด้อพริกแห้งหอมแดงกระเทียม เอาหอมแดงกระเทียมกิโลละ60
อุ้ยมีลมด้วย
บาทครับพี่น้องกิโลละ
ตอนค่ำๆนี่จะมีเสียงสโนว่าวนะครับเสียง คนวิ่งว่าวกัน หลายๆที่ก็คงเหมือนกันเนาะ
ก็สั่งเข้ม
ดูเหมือนออเดอร์นี้พี่อ้อยจะละเอียดยิบเลยนะครับ เพราะว่ามีหวานน้อยหวานมาก
<laughs> มากเข้ม
<laughs>
เข้มเข้ม
ใช่ไหม
อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ตามใจลูกค้าสั่งเลย
ครับ
พร้อมทำนะคะมันดีสนุก
สั่งได้ใช่ไหม ร้านพี่อ้อยก็จะเป็นร้านกาแฟแบบเล็กๆนะครับริมทาง เดี๋ยวพามาดูหน้าร้านกัน ป้ายหน้าร้าน CoffeeChaCafe' สังเกตง่ายๆนะครับขี่ตรงเข้ามาก็จะเจอร่มเขียวเลย ร่มเขียวแล้วก็ร่มชมพูใบนู้น เห็นแดดจ้าๆแบบนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ หนาวเหมือนเดิม
สั่นเหมือนเดิม สั่นคลอนเลยตอนนี้สภาพ
นี่พี่ว่ายังไหวเนาะใส่ชั้นเดียวอยู่เลยนะครับ
ไหวค่ะ สบายค่ะ ติงตัวบ่อยอะค่ะ
ขยับตัวบ่อย
ขยับตัวบ่อย ติงติงคุณเด้
ติง
กะอายเนาะ
ไม่เดี๋ยวผมจะคอยแปลให้
ติงตัวบ่อย
<laughs> ติงคิงภาษาอีสานแปลว่าขยับตัวนะครับ
ติงคิง
เผลอแป๊บเดียวพี่อ้อยทำไป 3-4 แก้วแล้วนะครับนี่ หนาวนะครับ ปั่นด้วย
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ หน้าหนาวน้ำแข็งไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะ เวลาปั่น
เพราะว่าอะไรอะพี่อ้อย
เพราะว่ามันหนาว ไม่ค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิมันเย็นขึ้นมันก็ละลายช้าอยู่แล้วนะคะ
ครับ นี่เกือบจะเป็นสมูทตี้เลยนะนี่พี่อ้อย <laughs> แบบสมูทตี้เขาบอกว่าเลยนะคว่ำไม่หกเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ชาเขียวเนี่ยจะคว่ำไม่หกเหมือนกัน <laughs> หนาวมากเทไม่อยากลงละ
กล้ามจะขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เนื่องจากเท ลงปั่น
ภาคใต้บางที่เขาว่าน้ำท่วมด้วยนะครับพี่อ้อย
อ่า
ผู้ติดตามพี่อ้อยในภาคใต้
ทำไมคะฝนตกเหรอคะฝนมีฝนตกเหรอ
ทักคอมเมนต์ใต้ YouTube น่าจะนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับหรือจะเป็น พี่ กาญจนาหรือเปล่าอยู่โคราชนะครับทักมาว่าอุณหภูมิที่โน่น15นะครับ <laughs> แต่ที่นี่ อุณหภูมิลดลงมากนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนครับ
หนาวแล้วฝนตกใช่ไหมคะฝนตกน้ำก็เลยท่วมใช่ไหมโอ้
อุ้ยหนาว
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
พี่กาญจนานี้
ห่มผ้าหนาๆเด้อ
รับชมพี่อ้อยมาตั้งแต่นู่นเลยนะพี่อ้อย สมัยพี่อ้อยแบบ ยังเป็นพี่อ้อยอยู่อ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่อ้อยอยู่นะครับ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนเลยนะครับ ทั้งผู้ติดตามใหม่ๆด้วยนะครับหรือจะเป็นผู้ติดตาม นานมาแล้วขอบคุณมาก ที่ติดตามช่องเล็กๆอย่างผมนะครับช่องเอกกอฟแล้วก็ร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe' นะครับ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้อากาศก็ แต่ว่าเห็นเขาว่า เดี๋ยวก็จะอุณหภูมิสูงขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะประมาณ20กว่าอยู่
ครับ โอ้
อดทนกันอีกนิดนึง
อดสวาพี่อ้อย
หลังเนี่ยค่ะหลัง20เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
แต่มีหลายคนนะเพื่อนผมที่ชอบอากาศหนาว ว่าได้แต่งตัวแบบโทนเกาหลีอะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเร็วก็ ระวังรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อ แล้วก็คนดูที่อยู่ทางใต้ที่ว่าน้ำท่วมอ่ะระวังสัตว์เลื้อยคลานด้วยนะคะสัตว์เลื้อยคลานมีพิษนะคะ
ที่เมืองนอก อ่า ครับ
ระวังด้วยนะ
แล้วก็ที่เห็นที่ประเทศนอกเนาะเวลาหนาวๆแบบนี้เขาจะมีเครื่องฮีตเตอร์ใช่ไหมพี่อ้อยเครื่องทำความร้อนภายในบ้าน
เกาหลีเกาหลีญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็อะไรอะฝรั่ง
ครับ
สวิตเซอร์แลนด์เหรอ
รถก็มีนะพี่อ้อยรถยี่ห้อ ต่างประเทศนะเขาจะมีเครื่อง
ฮีตเตอร์ในรถเลยใช่ไหมคะ
ทำความร้อนใช่ครับมีแอร์ด้วยแล้วก็ปรับความร้อนได้ด้วย
อ๋อเป็นแอร์ร้อน
อืม
เป็นฮีตเตอร์แอร์
รถฟอร์ดไงรถฟอร์ด
อืม
โฟกัสฟอร์ดเฟสต้าอะไรประมาณเนี้ย เคยนั่งรถเพื่อนไง ก็เลยสำรวจรถเขาว่ามีอะไรบ้าง ภายใต้หน้ากากพี่อ้อยนี่ปากสั่นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดู
หนาวมาก
ดูมือสั่นๆนะครับ
เทก็ไม่ค่อยอยากลงแล้วโกโก้
พูดกันเล่นๆเนาะสมูทตี้โกโก้
ชาเขียวปั่นสองเผ็ดเย็น
<laughs> เนี่ย
โก้ร้อน
หนาวหนาว
โก้ปั่นเข้มแล้วก็เย็นหวานน้อย
ร้านพี่อ้อยมีบริการของ Food Panda แล้วก็ Grab Food ด้วยนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ ว่าแล้วแก้วนี้อะไรอ่ะพี่อ้อย
โกโก้ร้อนค่ะ
เมนู อ๋อโกโก้ร้อนนะครับ